ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาต้มไก่นะครับแซ่บๆเฮ็ดกินนะครับ เดี๋ยวสิก่อไฟก่อนครับ เดี๋ยวสิมาดังไฟแล้วพี่น้องวันนี้ต้มไก่แซ่บๆครับมื้อนี้บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาเด้ อยู่เฮือนนะครับพี่น้องใส่ถ่านมันนี่พี่น้อง บรรยากาศก็ดีหลายครับ อุ่นเดี๋ยวเอามาสับไก่ครับ นี่พี่น้องไก่โต่งใหญ่หนึ่งครับอู้ยตัวใหญ่อีหลีครับมื้อนี้ได้สิต้มแซ่บๆ
วันนี้ทำเมนูอะไรครับผม
มื้อนี้ก็ต้มไก่ครับ
ครับ
ใส่บักขาม ใส่บักขามเปียกครับต้มไก่ใส่บักขามเปียกครับพี่น้องจักสิแซ่บบ่นี่แล้วครับพี่น้องเนาะไก่ตัวบักอย่างใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นเครื่องต้มยำนะครับพี่น้องก็สิมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนั่นแหละครับครบเครื่องตอนนี้ก็หั่นซะก่อนนี่นะครับใบมะกรูดเนาะครับใส่เมิดนั่นแหละพี่น้องที่บ่เอาไว้แล้วมันสิได้เข้มข้นเนาะข่าหัวบักใหญ่นึงครับพี่น้องโอเคครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิไปตั้งไฟครับพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องอุ้ยยังบ่ทันได้ใส่ไก่เลยครับจะเป็นตาแซ่บแล้วกลืนน้ำลายอยู่เอือกเอือกอยู่ครับนี่ก็หั่นผักไว้ถ่าครับพี่น้องหั่นเครื่องต้มนั่นแหละครับนี่ก็สิเป็นต้นหอมผักชีเนาะครับบักพริกอันนี้ก็สากโคกกระสาก เฮ็ดต้มไก่แบบบ้านๆเนาะครับ แต่บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาหรอกครับ อยู่เรือน อยู่บ้าน นี่ครับ ต้นหอมผักชี ใส่มันหมดซุอย่างครับพี่น้องครับ มันสิได้แซ่บ ซื้อมาเท่าใดใส่หมดเท่านั้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สิมาตำบักพริกครับพี่น้องครับ เนาะบักพริกก็หลายอยู่ครับ แต่บ่ได้ใส่หมดดอก ใส่พอประมาณครับ เนี่ยครับพี่น้องนี่เนาะ ว้าว อุ้ยพริกแดงอีหลีครับพี่น้องครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับพี่น้อง อุ้ยน้ำเดือดอย่างคักนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่ไก่ลงไปครับ เนื้อไก่ครับ ไก่ตั้งโตหนึ่งพุ่นแหละครับ ซื้อมาแบบร้อยเก้าสิบบาท ย่างแพงไก่ก็ได้ ไก่แพงพอๆกับหมูนั่นแหละครับพี่น้องชั่วโมงนี้ อิหยังก็แพงไปหมด กิน พอ กำกาเนี่ยครับพอประหยัดได้จักหน่อย กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กินคือเก่าหั่นแหละ เนาะ นี่ก็เนื้อไก่โอ้พี่น้องเต็มหม้อเลยครับ เฮ็ดจั่งใดสิกินหมดเนาะบัดนี้ ก็สิใส่ เครื่องลงไปเนาะครับ กับต้นหอมผักชีนั่นแหละครับ ใส่เครื่องลงไปเนาะ ต้นหอมผักชี ที่หั่นไว้วางหั่นแหละครับ นี่ครับใส่ไปหมดเลยนะครับบ่เอาไว้ดอก พี่น้องต่อไปก็จะใส่บักพริกเนาะครับบักพริกตำไว้แล้ว นี่นะครับ บักพริกแดงๆ ใส่บักพริกลงไป อุ้ยพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะครับ พุ่นนะ เดือด ผงนัวครับผงนัว นี่เนาะครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ก็ นี่ก็รสดีจักหน่อย นี่รสดีแล้วครับพี่น้องเด้อ ซื้อมาใส่ไว้ใน ขวดแล้ว คนจักหน่อยครับพี่น้อง อ่านี่ก็ใส่ มะขามเปียกนะครับต้มไก่ใส่มะขามเปียก มะขามเปรี้ยวนะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่ไปเลย ปิดไว้บัดที่นี่ นี่ครับพี่น้อง เดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ชิมมึงจักหน่อยเนาะครับ จะขาดอย่างไม่รู้ครับ รู้สึกว่าสิ ไอ จืดไปครับ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ ที่นี่ก็เอาสิมา ไอ หมกปลาซิวครับย่างหมกปลาซิวกันต่อ ต้มไก่ ปัจจังไดคือได้หมกปลาซิวเหรอครับพี่น้องวันนี้ ก็ นี่ก็ปลาซิวครับสามห่อ โอเคครับเดี๋ยวสิถ่าจักหน่อยให้มันสุกจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ สุกแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อุ้ย แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับแซ่บแซ่บ อู้ คือแซ่บจังสีเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ สำนีก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต้มไก่แซ่บๆจังหน่อยสดน้ำ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ